ประมาณนั้น เอางวดนี้ปีใหม่นี้นะครับงวดแรก นะออกวันที่สิบเจ็ดเนาะเป็นตัวไหนก็มาดูกันดีปีใหม่ครับทุกๆคน มาพบมาเจอกันนะครับในปีใหม่น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับ มาเจอกันวันนี้เป็นวัน พุธที่สาม นะครับมกราคมปี หกเจ็ดปีใหม่นะครับก็ ขออวยพรนะครับให้ เอฟ ซี นะครับทั่วประเทศและต่างประเทศ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังนะครับกันทั่วหน้า มาเจอกันนะครับกับผมกรกาฬสินธุ์ในเพจอกรพลังเลขนำโชคนะครับนะเพจจริงนะครับมีคนติดตาม หกหมื่น ขึ้นไปนะครับณตอนนี้นะครับ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ยี่สิบหก คนนะครับ มีเพจปลอมเยอะแยะเด้อพี่น้อง และก็ตัวเด่นรัฐบาลนะครับ งวดที่แล้วให้เด่นสี่เด่นห้านะมาบนทั้งสองตัวนะครับผลที่ออกห้าสี่สี่ นะ มาเมิดพี่น้องนะสำหรับเลขเด่นงวดที่แล้วเนาะ เอาไปวิ่งนะครับตัววิ่งเงินล้านนะ วิ่งเงินล้านปีหก หกที่ผ่านมาหลุดไปสอง งวดนะสอง สองงวดเนาะนะประมาณนั้น เอางวดนี้ปีใหม่นี้นะครับงวดแรก นะออกวันที่สิบเจ็ดเนาะเป็นตัวไหนก็มาดูกันนะครับดีใจกับทุกๆคนนะครับ นะที่โชคดีในในปีใหม่รัฐบาลอาจารย์ลงลอตเตอรี่ให้ดูอยู่ว่าเลขทะเบียนรถมันมาเต็มๆนะมันเต่านะพี่น้องเต่ามาเลียนส้น หาเต่าไปเจอเต่าไหมเนี่ย ทะเบียนรถอาจารย์มันเจ็ดแปดเก้าเนาะ นะมาเจ็ดมาแปดเก้า วันที่หนึ่งธันวาคมมาเก้าเจ็ดเออมากับมาเง่าอยู่ และเนี่ยวันหวยออก <laughs> รีบ รีบจะไปเอาลำโพงมามาก เข้าดาว มันไปขูด ตรงอ่า คิ้วล้อรถ เหมือนมันจะเตือนว่าซื้อหรือยังนะ <laughs> นะ ซื้อหรือยัง นะเหมือนมันเตือนว่าทะเบียนรถซื้อหรือยังเนาะ แล้วก็มันอาจารย์เอากรอบสี่สองแปดเก้าทะเบียนมามาใส่ไหมพี่น้อง ได้ถ่ายไว้ไม่นอนนะ ไม่ได้ถ่ายไว้ในเครื่องนี้ ไม่มีนะ เดี๋ยวขอดูในในในโทรศัพท์ก่อน มันเป็นกรอบสี่สองแปดเก้าที่อาจารย์ถ่ายเออ อันนี้สี่สองแปดเก้าไหม ฉลอมกรอบใหม่เป็นเป็นเลขเป็นเลข เป็นเลขยันเลขไทยไหม สี่สองแปดเก้า นะครับ อ่ะทางขวามือที่เป็นยันนะนะสี่สองแปดเก้า ฉลองฉลองป้ายใหม่ นะครับ ก็มาเต็มเต็มเนาะ เดี๋ยวมาสังเข้าสมัครเว็บทางไหนคะไม่มีวงมีเว็บหรอกเจ้ามาถามทางนี้เดี๋ยวกูมีชาชีพ ก็ส่งให้นะของอาจารย์ไม่มีสมัครเว็บ <laughs> มีแต่กลุ่มวิชาชีพเท่านั้นแหละเนาะ นะครับนะ จะมามาอย่ามา อย่ามาเม้นทางนี้นะอาจารย์ได้สนับสนุน ให้เล่นการพนันไม่สนับสนุนในสิ่งผิดกฎหมายนะให้ก็เป็นเพียงแนวทาง มีอะไรก็ทัก inbox เพจที่เป็นเพจจริงมีคนติดตามหกหมื่น เนาะ เรื่องบางเรื่องพูดออกอากาศมันเป็นการผูกมัด ผิดกฎหมายเข้าใจแน่เจ้าดีก็เลย ไปบอกคนเล่นการพนันเล่นเว็บโน่นเว็บนี่นั่นแหละหาเรื่อง ติดคุก เข้าใจบอคุณอะไรนี่ ปะ ทาปีอะไรเนี่ยนะ ตอนนี้คือสิหายหนาวแล้วเนาะมีที่ไหนยังหนาวอยู่เนาะนี่เนาะ เนาะ ตอนเช้าหนาวตอนเย็นหนาวกลางวันร้อนมาพี่น้องนะ ก็ แบบนั้นนี่เนาะปีใหม่อ่ะ ก็ไม่ได้ให้แนวทางก็นานอยู่นะถ้าลงอะไรไปเขาก็เดี๋ยวขอทำ จัดการไอ้พวกปลอมก่อน นะครับนะประมาณนี้อ่ะ ใครจะเอาเลขวิ่ง ตัวเด่นอ้าว เอาไปวิ่งก็ได้ตังค์เมื่อกี้มาถึงสองตัวนะครับก็นะที่ผ่านมาก็มาปิดจ็อบ ที่ สี่และห้าเนาะ นะงวดก่อนให้ห้าและสี่นะครับ นะวันที่สิบหกนะมา ห้าบนห้าล่างนะ งวดที่ผ่านมา <laughs> ให้สี่และห้าเออ ให้สี่และห้าอ่ะก็มาบนมาล่างเออพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่มาแต่บนเนาะห้าหลักร้อย สี่มาทั้งหลักหน่วยหลักสิบ อันนี้คือที่ผ่านมา ใครเอาวัน ที่สิบเจ็ดนะครับหวยออกวันที่สิบเจ็ด วันที่สิบหกเป็นวันครูเด้อพี่น้องวันครู นะวันครูนะ นะวันครู เอาไปวิ่ง นะ วิ่งยาวๆเอาวิ่งเอานะสามต่อสี่ต่อก็เอาอันที่มันชัวร์ๆแล้วไปหา นะ เลขเด่นอื่นมาผูกมัดก่อนอาจารย์ก็ได้เนาะ ต่อไปนะครับ นะเป็นเลขเด่นเงินล้านนะครับของรัฐบาลงวดแรกของปีหกเจ็ดนะครับประจำวันพุธที่ ไม่ออกวันพุธเนาะอาจจะจะเป็นข้างขึ้น นะถ้าจำไม่ผิดนั้นจะขึ้นเจ็ดค่ำ นะ นะงวดแรกนะครับประจำวันที่สิบเจ็ดนะ ตามนี้ใครเอาบ่ล่ะ ให้ก่อนเด้อ นะ นะครับ เด่นไปที่ สองและสาม ถ้าจะไปหาลอตเตอรี่ก็ไปหาแนวมาใส่ <laughs> หาตัวอื่นมาจับมาใส่เด้อ นะครับ มีมาให้เห็นแน่นอนนะครับ สองตัวนี้ นะสองและสามนะประจำวัน ที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ด ไม่เคยโดนหลอกอาจารย์บ่เสือคนไงเออดีแล้ว <laughs> เออ นะบางคนก็เห็นแต่รูปไหม จำแต่รูป กับชื่อเอออาจารย์แน่นอนไหม นะแต่เมื่อกี้ไปตลาดมาอาจารย์มักอาจารย์มักหนึ่งเด้อพี่น้อง <laughs> ชอบหนึ่งนะ อาจารย์เอาหนึ่งใส่เด้อ หนึ่งใส่ เนี่ย มันยังไม่มีตัวตัวเลือกเนาะอาจารย์เด่นสองและสามเมื่อกี้ไหม แต่ชอบหนึ่งหลักหน่วยแต่มันไปเจอแต่หลักสิบก็เลยเอามาจัดก่อน หมักหนึ่งสองหนึ่งสาม หมักน้ำบ่ล่ะ <laughs> นะครับเขายังไม่ขายน่าจะเป็นวันที่ห้า ที่ห้าที่หกหวยชุดห้าใบ เมื่อกี้ไปธุระก็เลย เอาหนึ่งไซ นะ แมนหมักสองสี่สองเจ็ดสองแปดนะเป็นไปได้นะครับ มักคือกัน นะ รอนะ วิ่งเอารูดเอาเด้อจากได้เงินนะครับรัฐบาลแต่คนอื่นเขาวิ่งอะไรก็ไม่รู้เก้านุ่น นะ คิดว่า เมื่อกี้มันออก สี่ สองตัวนะอาจอาจสี่จะอาจมีส่วนยืนนะพี่น้องอาจจะสี่นี่มีส่วนยืน นะที่คุณอะไรบอกว่าชอบสองสี่เนี่ยอาจเป็นไปได้เลยสองสี่หนึ่งสี่ สี่อาจจะอาจจะเหลือ ไม่รู้จะมาบนมาล่างหรอ อาจจะวิ่งมาอยู่ข้างล่างมาประกบกับเลขของเราตัวเด่นนี่แหละ อันนี้ฟังปากเอาเนาะ <laughs> เดี๋ยวเอาไร <laughs> เดี๋ยวเขาเสียหูอ่ะ ประมาณนี้เนาะทุกคนนะฮานอยให้แล้วลาวให้แล้วก็ ก็จะพอประมาณนี้แหละนะครับ น่าไม่น่าไม่น่าเนาะมันเป็นปีใหม่แล้วไม่น่าเบิ้ลนะมันออกวันพุธ มันออกวันพุธ นะครับ ออกวันพุธนะมันมันยืนในการที่ชอบเพราะว่า มันเป็นเริ่มต้นของเดือนนะมัน แล้วก็ยืนหนึ่งนะ มันเป็นวันครู ด้วย นะครับวันวันพุธ แล้วแล้วแล้วแต่เนาะเดี๋ยวคอยวิเคราะห์เอา ประมาณนี้แหละนะ ก็ปีใหม่แล้วนะครับก็ขอนะ อวยพรให้อีกครั้งหนึ่งเนาะขอให้ทุกคนร่ำร่ำรวยเฮงเฮงปังปังนะสิ้นสุดการไลฟ์เพียงเท่านี้เด้อนะ นะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะครับ